10 นะครับเอาใจกันหน้าดูเลยพอกดหนึ่งนี่พวกถ่ายไม่หยุดเลยเนี่ยฮะผมบอกแล้วฮะเลขเราเลขเดียวที่เราไว้ใจคือเลขหนึ่งครับ <laughs> พอกดหนึ่งนี่ทุกคนแหม ชิวๆบางใหญ่ ชิวๆบางใหญ่คุณน่ะ ต้องไอ้นี่นะอาชีพเก่งเยอะๆนะนี่ครับสาวสวยจาก PTT Lubricant จ้า นี่แหละครับโอ้โหความน่ารักความสดใสมาแจกความสดใสที่สนามเลยนะครับขอบคุณมากนะครับ ที่ทุนทำให้โลกมันน่าอยู่แบบนี้นะครับ ผมเบื่ออยู่กับพวกโปรดิวเซอร์แล้วฮะ
<laughs>
โวยวายทั้งวัน <laughs> นะครับ ชิวๆบางใหญ่บอกว่าอย่าไว้ใจตากล้องโอ้โหตายแล้วชิวๆบางใหญ่ผมบอกเลยนะวันนี้หลานแข่งด้วยนะคุณต้องอัดฉีดให้เก่งเซอร์วิสนะน้องแก้มนะครับ คันนี้ครับพระเอกเกาหลีฮะผมเบื่อจริงๆฮะถ้ามาคันนี้เนี่ยพระเอกเกาหลีคนเดียวเลยฮะ ศิลเมธนั่นเองฮะ PTT เนี่ยเดี๋ยวดูนะสาวๆจะไปลุมล้อมคันนี้นะครับกับศิลเมธนะครับนี่เห็นไหมฮะพอปุ๊บปะเห็นไหมจาก PTT Lubricant ครับ เรียกว่าเป็นนักแข่งหนุ่มที่หน้าตาดีนะครับ ส่วนคันแรกนะฮะที่ลุมๆกันอยู่ฮะเกะกะเกะกะยืนตัวใหญ่ๆก็จะต่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ต่อหิวน้ำต่อ อะไรดี .com อ่ะ มีกาแฟให้กินไหม ไม่เคยอ่ะ คนไกลใครก็ลืม ตอนนี้พี่บังลงไปจ่อตรงนั้นแล้วฮะพี่บังลงไปทำไมฮะพี่บังอย่าไปใกล้ต่อพี่
อ่า
นี่ครับผู้จัดฮะใครฮะ
<laughs> อดิศักดิ์มาซอครับผม
คุณอัน นี่ฮะคุณอดิศักดิ์มาซอนะครับนี่ฮะจากตัวอยู่ท้ายนี่นะฮะนี่กำลังเดินทักทายนะครับทักทาย เปเปอร์ดีๆนะลูกนะ นี่นะฮะนี่ ผู้จัดของเรานะครับ นี่ครับตากล้องก็บันทึกภาพเก็บไว้นะครับ สวัสดีครับพี่ป๊อปคุณชัยวุฒิพัฒน์เฮ้ยโต๊ะกลาง
เชียร์ก้าวโปรเกรสโอ้โหสวัสดีครับพี่
คิดถึงโต๊ะกลางอ่ะ
ครับผม
โต๊ะกลางไม่คิดถึงเราหรอก <laughs> ต่อไปใครอ่ะมีเดี๋ยวตอนนี้เข้ากิจอยู่ใช่ไหม อันนี้โอ้อันนี้พิตตี้ส่วนตัวอามยาวฮะอย่าไปจ่อเขาเยอะฮะ ผมรู้ไปหมดอะ <laughs> เดี๋ยวมาฮะรถกำลังลงมาครับดูฮะ มีไม่รู้จักเธอ ที่ผมพูดอยู่คนเดียวที่ผมคุยกับ วิทยุสื่อสารอยู่นะฮะ มีเหมือนเขาเรียกอะไรแม่ซื้อมาล่อซื้อผมอยู่ข้างๆอ่ะเสียงกระซิบเบาๆเบาๆเลย
ไม่รู้สัญญาณมาจากไหนนะ
พูดไม่หยุดเลยไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเลย
อืม
กำลัง <laughs> อ๋อพี่หกได้เห็นความขยันพี่หกครับทีมพี่หกอะขยันทุกคนเลยฮะยกเว้นคนพูดนะ มาแล้วฮะป้าย3 นาทีครับพิตตี้บอยฮะ ทีมงานชงออกครับ นะครับเหลือไว้1คนเท่านั้นครับป้าย3 นาทีครับ จากพิตตี้บอยและมาคันแรกเลยดีกว่าครับสตาร์ทลำดับที่1ครับไม่ใช่ใครครับ
หมายเลข 9ครับตีภพสิริปุลครับผม
9โปเกตนะฮะอูรุงหนวดนะฮะอะไรดี .com ไว้ออโต้ลิควิดว่าแล้วก็มีใครอีกอ่ะ ASW เยอะเยอะเอาปิดประตูให้ผมหน่อย <laughs> บอกเดี๋ยวพี่ปิดประตูให้ผมหน่อย
สตาร์ทลำดับที่11ครับ
ครับเอ้ยไม่ใช่ที่ 2
ศิลา ลำดับที่2หมายเลข11ครับศิราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลครับผม
โอ้โหตายแล้วฮะเขาอยู่ที่2ให้ไป11ซะงั้นครับน้องผมลั่นฮะสวัสดีพ่อป๊อปครับพ่อสวัสดี นะพ่อมาส่งน้องด้วยนะครับ นี่ครับ ที่3ครับวิทยาสิทธิ์พรมพวก
วิทยาสิทธิ์พรมพวก
ส้มตำสะเดาวเมื่อกี้เกิดเหตุอะไรก็ไม่รู้โหน่าเสียดายเอาใหม่นะอำเยา
ร้องไห้เลยนะเขาร้องไห้เลย
โอ้ก็ขึ้นมาที่1แล้วอ่ะรถมีปัญหาสักนิดเดียว
ครับผม
ต่อไปครับเป็นใครครับอาจารย์หรือเปล่า แน่ๆเลย
สตาร์ทลำดับที่5หมายเลข46ครับหัตถไทยชัยวันครับ
อาจารย์ออฟครับสวัสดีครับพี่ออฟนี่ครับอาจารย์ออฟของน้องๆครับสิงเอลมาสเตอร์มีดครับ เดี๋ยวมาดูพี่ออฟขับกันดีกว่า แล้วก็เว้นไปอีก 3-4 คันน่าจะรถมีปัญหาแหละ
มาอ๋ออันนี้คือ
อ๋อไม่ใช่อ๋อกลุ่มหน้าโอเคโอเค
เขาแบ่งกลุ่มมา
ลืมแล้วเราอยู่กับโอเค1โอเค2นี่แล้วข้างหลังเนี่ยก็เป็นน้องๆตามมานี่ก็เดินมาแล้วนี่
แล้วก็ ครับผม หมายเลข48ครับเป็นจารุจรวิเศษครับ
จารุตอวิเศษสู้ๆครับจากPerfect 10 นะครับ Perfect 10 นะครับ
ครับผม
เรียกว่าเป็นทีมที่มาตรฐานมาก นะครับทั้งโกคาร์ททั้งฝั่งนี้นะครับ ต่อไปครับ
47ครับสตาร์ทลำดับที่7ประธานมาพบสุขครับ
ครับ พี่โต้งสู้ๆพี่โต้ง ลุยพี่โต้งนี่ผ่านมาพบสุขครับบ้านเรือนเล็กนะครับไว้ออโตมทีฟลิควิดครับเรียกว่าทีม ไว้เลสซิ่งทีม ต่อไปครับ
64ครับเศรษฐพงศ์สว่างวงครับ
ครับ สู้ๆครับเศรษฐพงศ์ เศรษฐพงศ์สว่างวงก็อยู่ใน Perfect 10 เหมือนกัน ต่อไปครับ
สตาร์ทลำดับที่9หมายเลข23สิทธิทัศน์จึงสวนันท์ครับ
โอ้โหสู้ๆครับแหมท่าที่คุณไม่ธรรมดาเหมือนกันนะทีมคุณเนี่ยนะฮะ ต่อไปฮะต่อไป รถเยอะเลย แก๊งนี้มาเพียบเลย อ๋อนี่เขาแก๊ง RCT ใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวรอรายชื่อก่อนไงเขาบอกอยู่ไงเดี๋ยวเขาน้อยใจคุณจะรีบโชว์
ได้ จัดไป
ฟาอิงก็จะรีบอ่านเลยเขาอุตส่าห์พิมพ์มาแล้วคุณไม่อ่านตอนเขาขึ้นเดี๋ยวเขามาบ่นคุณอีก เนี่ยน้องผมเนี่ยลั่นตลอดเลย ก็รถทั้งหมดนะฮะ16 คันด้วยกันนะครับ
ครับผม
สวัสดีพี่เปาบุตรดาครับกด1 ล้านครั้งแล้วครับ ทำไมกดทำไมพี่เปาทำไมไม่มาสนาม พี่เบาต้องมาสนามแล้วเปาบุตรดาบาเพิ่งจะจัดคอนเสิร์ตที่ร้านไปด้วยนะครับผมไม่ได้ไปเลย อ้าวพูดเขาบอกแล้ว
มาหมายสตาร์ทเมื่อกี้เราถึงลำดับที่10 202วิสุทธรรมดวงแก้วครับผม
โอ้ยเจ้าโป่งอันลิม มีใครอ่ะ
201ครับมนูศักดิ์
เดี๋ยวดิร้อยเขาเปลี่ยนดิโอ้เขาโอ้โหคุณไม่อ่านตามเขาเลยเดี๋ยวเขาก็งอนอีกอ้าวมาเอาต่อไปกิจ
อ้าวยังครับ มนูศักดิ์มีสุขครับ
นี่เดี๋ยวอ่านให้ฟังกิจสตาร์ทที่11ครับมนูศักดิ์มีสุขกิจที่12ครับคาซุโอะ
สุกามุโตะ
สกามุโจ กิจที่13อะไรวะ
หมายเลข55บิลวิลเลสครับ
เอาบิลวิลเลสเอากิจ14ใคร
ปะชวินบุญนาคครับผม
กิจ 15ใคร
อาทิชาธนไก่พันธ์ครับ
กิจ16ใคร
หมายเลข13วสินเดโชสันครับ
โอ้ที่เจ้าอ้นวสิน นี่เด็กใหม่เด็กใหม่ ขอบคุณนะครับที่ขึ้นซุปเปอร์ให้พวกผมอ่านนะครับขอบคุณมากนะครับ ผมเหนื่อยจริงๆฮะ พี่หกครับพี่หกปวดหัวไหมฮะเวลาผมพาก <laughs> โอเค พี่ทำงานต้องให้มีความสุขเพ่ มาดูครับป้าย2x2ครับ เดี๋ยวจบจากรุ่นนี้เป็นรุ่นอะไรไฮไลท์แล้ว ไทยฮ่องกงมินิครับนะ
โอเคครับผม
เตรียมตัวไปเลยใครที่อยากดูรถมินินะครับ เฮ้ยมี NV ด้วยเหรอ อ๋อเขาแบ่งครับเขาบอกให้ไล่เข้ามาอันนี้ขึ้นมาติดได้นะครับเวลา
ในนี้ครับ
corridor แล้วตรงนี้นะครับ เฮ้ยรุ่นนี้กี่รอบ ดูแล้วตกใจเลย
กี่รอบครับพี่
12
ไอ้ยา
เดี๋ยวดิ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวไอ้หยาเลยอ่ะ
ไอ้ยามาแล้ว
คุณ OMG ดิโอ้ my god มาดูไฟแดงดับครับกลุ่มหน้าโอเค1โอเค2ครับ
ระดับไหม
อ้าวทำไมไม่ดับฮะ
ไม่ดับนะครับผม
ก็เขาแบ่งกลุ่มไงอ๋อเหรอต้องมา corridor ติดกันเหรอ นักแข่งไม่รู้หรือเปล่า นักแข่งไม่รู้แน่ๆเลย เดี๋ยวป้าย 2x2 เนี่ยต้องให้สโลว์รอเลยนะเพราะไม่งั้นข้างหลังไม่รู้เรื่องเลยนะ เนี่ย วิทยุการสื่อสารเนี่ยสำคัญนะเนี่ยถ้าใครมีวิทยุการสื่อสารเนี่ยเขาจะได้รู้เลยนะผู้จัดการทีมนะ
ครับผม
ใจเย็นฮะใจเย็นฮะใจเย็นครับตั้งแถวใหม่ฮะเดี๋ยวผมพยายามตะโกนให้นักแข่งได้ยิน <laughs> มันเป็นไปไม่ได้คุณผู้ชม
เสียงไม่ถึง
เดี๋ยว 9 9แก้9เฮ้ย9ช้าช้าโอ้โห9เอ้ย
มารอก่อน
รอก่อน9เขาให้รอ ตั้งแถวใหม่9ไปยิบเลย โอ้โหวิทยุสักคันไหมวิทยุสักเครื่องหนึ่ง นะการสื่อสารผมบอกแล้วไงสำคัญ นะครับ รอครับรอครับ9เดี๋ยวระวังดับนะไปจอดงั้นเดี๋ยวเครื่องดับแล้วสตาร์ทไปติดกันเลยนะ แล้วข้างหลังยังตามไม่ทันเลยฮะ ก้าวไปแนบเลยฮะจอดรถก่อนเพื่อนใจเย็นกองเชียร์บอกจอดรถก่อน อะไรครับเนี่ยก็อย่างที่เห็นแล้วครับอย่าถามเยอะ <laughs> สวัสดีคุณมงคลสำสูงครับสวัสดีพี่น้องชาวน่านด้วยนะฮะ สวัสดีครับ เชียร์อะไรอ่ะไม้เหรอ เชียร์ทีมไม้เหรอ
ไหนครับ
ไม้ OS เหรอ
เชียร์ทีม MyOS ครับ
ไม้ OS เหรอของใครอ่ะ
ของใครครับผม
พี่เอกพิมพ์มาบอกผมหน่อยดิ
ได้ครับผม
ใครพี่เอก เอานะ
สวัสดีครับชมที่นครศรีแชร์แล้วครับดีมากครับผมคุณสุชาติ
โอเคครับพ่อ สวัสดีครับพ่อ นี่กองเชียร์ของ CN Loop ภูทเนศเพิ่มทรัพย์สวัสดีน้อง
แล้วมาดูตรงนี้ครับพี่
เดี๋ยวเขาตั้งแถวรอใจเย็น เมื่อกี้ลั่นอยู่อย่าให้น้องๆตามมาก่อนใจเย็นใจเย็น
เอาและรอบนี้ดับลงแล้วก้าวโปรเกรสเข้าเกียร์5ออกตาจะจัดมาตอนนี้แซงเปปเปอร์ขึ้นไปที่1ครับ
เฮ้ยมันเข้าเกียร์5มันออกได้ด้วยเหรอ
ไปเลย
โอ้โหมันสูตรไหนวะเนี่ยฮะ
สูตรใหม่ครับ
โอ้ยตายแล้ว
2 3 5ไม่มี4
โอ้โหนี่เกมบ้านแกเนี่ยแน่นอนเลยเนี่ยเป็นรถยูนิคพังครับ ไปแล้วครับเอามาดูกันดีกว่าขยับขึ้นมานี่Perfect 10 ก็ขยับไล่เลียงขึ้นมาเอาติดรถช้าจ้ะ ช้าถึงช้าสุดๆจ้ะ ผู้นำใช่ไหม
นี่ครับผู้นำครับ9โปรเกรสอันดับ2เป็นเปปเปอร์และอันดับ3เป็นพี่ออฟผัดไทยชัยวันครับ
ครับ
ลงร้อยอากันมาครับสำหรับ1 2 3คันแรกนี่เอาใจช่วยพี่ก้าวครับอันดับ2มาแล้วครับผัดไทยชัยวันครับ
ครับ
พี่ก้าวนี่ทำเวลาในรอบ qualify มาได้ 0111 นะครับผมถือว่าเร็วเลยทีเดียว
โอ้โหบินมานี่ฮะนี่ฮะโอเค1โอเค2ครับ4คันหน้าแล้วตามไปด้วยนะครับ RCT ฮะนี่ฮะ Perfect 10 โอ้โหถูกคู่ถูกคู่มันต้องอย่างนี้ นะฮะ พี่ประธานมาเพื่อสุขก็อยู่ในกลุ่มนั้น
ครับผม
อะไรดีก้าวโปรเกตพี่ออฟผัดไทย แล้วตามไปด้วยเปปเปอร์ คู่หน้าเนี่ยโอเค2โอเค 2ก็คือเครื่อง
ครับผม
twin cam
ตรงรุ่นนะ
ถูกต้องถูกต้องแล้วก็ระหว่างอามยาวกับเปปเปอร์ก็คือโอเค1โอเหมือนเลี้ยวเลี้ยวแล้วมันจะลื่นๆไหลๆไปไม่เป็นไรกลับเลี้ยวมาได้ครับ
ครับผม
คุณก้าวลั่นไหมฮะ สวัสดีครับเอิร์ธ โปรตอน เอกพล เอกภพ ชอบเขียนชื่อภาษาอังกฤษนะพี่จำนะสวัสดีครับพี่ป๊อปสนามนี้เจิดเจิดไม่มาเหรอ เจิดก็คือเขาเองครับ เจิดจัดให้อ่ะ
เอาแล้วพี่ออฟค่อยๆนวดไปครับตามติดไปเรื่อยๆ
ฮะ นวดอะไรฮะพี่ออฟบอกผมมาขับรถให้ผมมานวดอะไรฮะน้อง
นวดพวงมาลัย
อ๋อเหรอฮะ โอเคฮะ
<laughs>
โอ้โหหทัยชัยวันครับ ไล่เข้ามาครับนี่ครับอาจารย์ออฟหลายๆคนครับดูฮะโดดลอยมาครับหมายเลข46แล้วมานี่ครับเปปเปอร์ครับธีระเมฆครับ PTT ลูบิแคนครับ ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ3ออกนะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่ากลุ่มเขาก็เป็นกลุ่มของเขาเลยนะครับ 1 2 3 4อยู่ข้างหน้าโอ้โหหทัยชัยวันฮะ
ครับผม
ไล่ตีพบเข้ามา
เข้ามาติดเรื่อยๆตีพบต้องหนีแล้วนะครับ ความหวังจากไว้
ไอ้ไม่ ต้องบอกว่า ด้วยกำลังเนี่ยฮะ
ครับพี่
ตีพบเนี่ยวิ่งมาหลายรอบแล้ว
อาจจะล้าก็ได้
ล้าได้นะแต่พี่ออฟเพิ่งจะลงครั้งแรกเลย
โอ้แล้วมุมนี้ครับ
อย่าง
ยังได้อยู่ครับ
12 รอบนะคุณ
ใช่ครับผม
แล้วเมื่อกี้ลดรอบไป1เหลือ11ร้อนนะฮะ
ยังไงครับพี่ออฟเปิดเลยหรือเปล่ายังครับ
อ่ะไม่เป็นไร
ทีมกาวโปเกตยังไม่ยอม
พี่ออฟก็ค่อยๆตามไปครับเดี๋ยวดูจังหวะเอานะฮะจังหวะที่แซงแล้วมันเหมาะสมนะครับเพราะว่าเครื่องพี่ออฟไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับคันนี้ทั้งเหนียวทั้งแรง นะฮะ
รถพี่ออฟนี่เอนดูแลนก็วิ่งมาแล้วดูครับ
ใช่ มาแล้วครับ กาโปเกต ต้องหนีการกดดันจากไทยชัยวัน นะฮะ อูลุงนวลฮะนี่ฮะไว้นะฮะไว้เลสซิ่งทีมนะครับซึ่งปีนี้นี่ ทางไว้นี่ร่วมสนับสนุนนักแข่งเยอะเลยทีเดียว
ครับผม
นะครับ โอ้โหชุนได้ไหมฮะชุนไบออฟบอกว่าขวัญใจหมายเลข46หทัยชัยวันแน่นอนครับ ชุนไบออฟครับทีมนี้
และตอนนี้ best time ของทั้งคู่ครับ0109 เท่ากันเป๊ะครับตีภพศิริปุลกับหัตถไทยชัยวันครับ
<laughs> โอ้โหพี่เอกผมก็นึกตั้งนานส่งทีม service ไปแข่งครับมือใหม่สุดๆเลยครับฝากด้วยครับ EG เบอร์6เบอร์285ครับใครอะ285มีป่ะ
ยังไม่มีในนี้
ยังไม่มียังไม่ได้รุ่นนี้ดิ
แล้วนี่ครับดูกลุ่มนี้กันบ้างครับประธานครับท่านประธานกับหมายเลข48เป็นจารุจรวิเศษครับ
อ่าฮะถูกคู่ครับมวยถูกคู่ฮะ ต้องอย่างนี้ฮะ นี่แหละ
ดูครับท่านประธาน
นี่ครับไวเลสซิ่งเห็นไหมผมบอกแล้วเห็นไหมมีหลายคันเห็นไหม แล้วกำลังเจอกับ Perfect 10นี่หมายเลข48เอาละ Perfect 10 มาแล้วอยู่ต้องแสดงศักยภาพหน่อย ฮะนี่ มาแล้วไล่กดดันมวยถูกคู่เอาหน่อยน้องน้องเอาหน่อย
อ้าวผมเหรอ ไปครับผม
กดดันหน่อยอย่าเหี่ยวอย่าเหี่ยวเดี๋ยว
แล้วไปครับประธานครับต้องเร่งเครื่องแล้วใส่เกียร์3เดินหน้าตามมาหยองหยองแล้วไปต่อครับผม
ผม
สำหรับวิทยาสิทธิ์ครับผมไอจารุครับ
<laughs>
48 กับ 17 นะ
ขอให้ดันหน่อยแล้วไปมั่วซั่วเลยน้องผม ใจเย็นๆนะนี่เอ้ยใกล้มาแล้วอ่ะไม่คันหลังใครอ่ะหมายเลขอะไร
54 ครับ
54ก็เหมือนกันใช่ไหม54เป็นใครอ่ะ ใช่หรือเปล่า54หรือ64
ต้องเช็คอีกทีครับผม
เศรษฐพงศ์หรือเปล่า
ใช่ครับผม
กลายไปว่าโดนลุมแล้วครับตอนนี้ฮะ 48
โดนทีม service นะ
นะฮะ จารุตนะ นี่ฮะจารุตนำอยู่ตรงนี้นะฮะจารุตจงวิเศษนะครับนี่ครับ
ตามด้วยประธานและเศรษฐพงศ์
ตามมาด้วย ใช่ โอ้โห ถูกคู่ถูกคู่อันนี้ชอบ
โอ้แล้วพี่โต้งประธานนี่พยายามจะโอบนอกครับแต่ว่าน้องเขายังปิดในได้ดีอยู่ และเปิดมาจังหวะนี้ก่อนลง100 R ครับจะแซงได้บ้างหรือเปล่าครับยังไม่ได้ครับโอ้โหน่าเสียดายไปนิดเดียวครับสำหรับพี่ประธานมาพบสุขครับ7รอบสนามดูครับโอ้โหอย่างนี้มันเนี่ยสุดจริงๆครับนี่ระดับ RCT Academy ครับยังไงครับไล่บี้กันมันเหลือเกินครับ
ครับ
ตามติดเลยครับตามติดชีวิตไปเลยครับ17 กับ 48
ตามติดชีวิตไปเลยเหรอฮะ เดี๋ยวดูเอามาเอาขยับมาไม่ได้ฮะติดกลุ่มช้าเขาเรียกว่าศึกแห่ง CRZ ทั้งคู่เลยจริงๆ CRZ มันเป็นรถประหยัดนะ
ประหยัด
ก่อนนะ
รถประหยัดเลยพี่
เอาเขาออกมาเป็นเครื่องไฮบริดสมัยก่อนนะ
เป็นเครื่องไฮบริด
แต่ตอนนี้มันเหมาะกับการมาเป็น racing แล้ว นะครับ มาดูครับเอาดูคู่อื่นมากฮะพี่หกฮะ เดี๋ยวพี่หกฮะสวิตมาแล้ว
นี่ครับ อ้าวตอนนี้ตีพบตกมาอยู่ที่2ครับจากกราฟิกตอนนี้ครับ
เหรอ ใช่เหรอ
นี่ครับที่ 1 ครับหมายี่เลข 46
นี่ไงพ ออฟไทยขยับแซงมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เจิดรอบจัดจำได้ละเจิดรอบจัดแหมทักมาพี่จำไปเจิดจัดให้เจิดรอบจัดโอเค ทีพบขยับลงไปครับแต่ก็ยังอยู่ในเกมนะครับพยายามไล่กดดันอยู่นะฮะ แต่ ไม่คือต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยประสบการณ์ความเก่าเขาพอกันแหละแต่ว่า
ครับผม
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเพราะเราวิ่งกันเยอะ นะครับ11รอบ12รอบแบบนี้นะครับ ผู้นำครับไม่ใช่ใครครับหทัยชัยวัน เชียร์พี่ออฟสุดเสียงครับสุดหัวใจเลยโอเคครับ เยี่ยมมาก พลพรพัฒน์นะ มาครับ มาแล้วครับ
ไปครับ5รอบสนามครับเป็นกำลังใจให้ตีพบกันด้วยจะไล่ถึงหรือเปล่าครับสำหรับอาจารย์ออฟผัดไทยชัยวันต้องหนีไปก่อน
แต่ผมดูในไลฟ์เนี่ยพี่ออฟบานเลยฮะ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะกองเชียร์ตีภพไปไหนฮะไม่พิมพ์มาเลย
กองเชียร์9 โฟเกตอยู่ไหน
ต้องพิมพ์เชียร์กันแล้วครับ
ส่งกำลังใจไปให้ถึงนะ
ดึงฮะดึงหน่อยฮะอะไรฮะจารุตเหรอจารุตคือใคร
จา
จารุตเหรอ
รุจนวิเศษ
อ๋อ แหมจารุต พี่ก็ขยันพิมพ์เนาะ <laughs> ผมก็งงใคร
ไปครับและ S1 ครับเรียกว่าพี่ออฟก็ยังทิ้งไม่ห่างมากครับอะไรเกิดขึ้นได้อย่างที่พี่ป๊อปว่าเลยครับสำหรับ Battle for P1 คู่นี้นะ
ครับรุ่นต่อไปเนี่ยคุณรุ่นอะไรคุณต้องประกาศเรียกเขาหรือเปล่า
เป็นไทยฮ่องกงมินิคลับครับผม
speak อังกฤษหน่อยดิ ติดทรานสปอร์เตอร์เนี่ย
ไทยฮ่องกงมินินี่ <laughs> มินิคลับ next race
ไทยฮ่องกง next race
You will take a transponder and get ready on pit
Pit
start
Pit open pit open
on pit open.
นี่แหละครับ ภาษาอังกฤษผมสุดยอดไปแล้วครับ snake snake fish fish แหละ ขยี้อีกแล้ว โอ้โห จะขยี้ใครอันนี้มาครับอยู่ตรงนี้ครับเป็นเปปเปอร์ซิราเม่นะครับตอนนี้เริ่มวิ่งรวมแล้วเห็นไหม
ครับผม
พอเป็น RCT เนี่ยก็จะเจอน้องๆที่มาร่วมวิ่งด้วยหาประสบการณ์กับพี่ๆนะครับซึ่งพี่ๆก็ให้ประสบการณ์ที่ดีมากครับไม่สนใจอะไรเลย
ไม่สนใจน้องเลย
แล้วก็แซงหมายเลข4ฮะอาทิชาฮะอาทิชาก็โดนแซงไปฮะ
ครับผม
เป็นไงฮะได้ประสบการณ์ไหมฮะนี่แหละครับประสบการณ์ที่พี่จะสอนน้องครับ ไปก่อนไม่รอแล้วนะ เป็นไงอาทิชาวิ่งตีคู่มาฮะ แล้วก็มีข้างหน้าครับเป็นแจ๊ส GK คันหนึ่งอะใครอะ264เหรอ
เรียกว่าไปให้
อ๋อคาซูโอะ 264เหรอใช่เหรอไม่ใช่น่าจะใช่แจ๊สเหรอ
ครับดู
เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าคาซูโอะใช้คันไหน ใช่ไหม
คันนี้นะครับผม
คันนี้ เนี่ยคาซูโอะเนี่ยนี่ญี่ปุ่น ทีม Perfect 10เนี่ยเรามาเอาประสบการณ์เนี่ยคาซูโอะมาแล้วนี่ อ๋อนี่ คาซูโอะครับหมายเลข264ครับมาเจอกับพี่ๆตรงนี้ครับ มินิไปทำมินิฮะแปลให้หน่อยฮะทำ dummy grid ได้ฮะปากทาง pit ฮะทีมงานของ มินิฮ่องกงครับ dummy grid ปากทาง pit ครับ เป็นไงฮะ RCT Academy ฮะ เรียกว่ามาหาประสบการณ์ร่วมกับ อันเนี้ยรุ่นหลักจริงๆก็คือรุ่นเนี้ยที่วิ่งอยู่ไป
ครับผม
OK 1 OK 2นะครับซึ่งศิวราเมศเนี่ย นะครับใน PTT เนี่ยก็กวาดแชมป์มา หลายสนามแล้วนะครับและยิ่งปีที่แล้วก็เป็นแชมป์ประจำปีไปด้วย
ใช่ครับผม
นะครับ เป็นนักแข่งที่หน้าตาดีหล่อขับดีนะครับหมายเลข 55ฮะอันนี้ฮะแซงแล้วอะไรบิ
วัยรุ่นนะ บิลวิลลิสครับผม
ววิลลิส บิววิลลิสนี่ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็โกคาร์ท
เด็กโกคาร์ทนะครับ
เขาเพิ่งเริ่มมาเล่นโกคาร์ท
อ๋อ นี่ครับอันดับหนึ่งของเราครับหมายเลข46ครับหัตถ์ไทยชัยวัน
ครับผม นำยาวครับ
แล้วมาเจอรุ่นน้องเนี่ย RCT Academy
ครับก็วิ่งให้ดูฮะ
ให้ดูประสบการณ์
โอ้เลยฮะนี่อ๋อ201 201ไทย201
เป็นมนูศักดิ์นะ
มนุศักดิ์มนุศักดิ์มนุศักดิ์
มนูศักดิ์มีสุขครับผม
มนุศักดิ์บอกว่าเนี่ยมาได้ประสบการณ์หน่อยนะ อันนี้ระดับ2
ตรีภพสิริกุลครับ9โปเกครับ
ครับผม
เรียกว่ายังตามหลังห่างออกไปเรื่อยๆครับ
ก็ต้องบอกว่าเพราะพี่ก้าวที่อย่างที่บอกอะวิ่งมาหลาย race แล้ว
ครับผม
นะแล้วพี่ออฟแกลง race แรกความสดความใหม่ต้องได้เปรียบนะฮะ ซึ่งอาจจะเป็นการประคองของพี่ก้าวก็ได้เพราะพรุ่งนี้ก็ต้องแข่งอีก แข่งหลายรุ่น มาดูกลุ่มนี้กลุ่มนี้กลุ่มนี้ยังไงยังไงอ้าวแซงมาได้แล้วนี่
โอ้กลุ่มนี้ ท่านประธานแซงมาแล้วครับ
ประธานแซงจารุตมาแล้วนี่
จะรู้นะจะรู้
เนี่ยผมจำได้เอ้ย
โอ
โอ้้ยท่านประธานเกือบเหวอฮะโอ้โหอะคาเดมี่ฮะให้ประสบการณ์ฮะเป็นไงฮะโอ้โหหูกระจกแทบหายโอ้โหเกือบไปแล้วครับท่านประธานร้องเหวอเลยฮะ
ย บิลวิลลิสครับ และนี่
โอ้โหบิวอยู่ทำแบบนี้ฮะกรี๊ดสิครับกรี๊ด <laughs> รออะไรกันล่ะครับ โอ้โหผมยังกรี๊ดเลยฮะ อุ้ยตายตายตายใจหายใจหายใจหาย
last lap นะครับสำหรับในรุ่นของ OK1 OK2 ครับผม
ครับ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 
ดูครับประธานครับหนีออกฉีกไปก่อนครับ
แหม คนดูฮะอย่ากดอะไรกันนะกดหัวใจให้เราหน่อยดิฮะน้องๆก็อุตส่าห์มาวิ่งกันนะฮะพวกคุณก็มานั่งขำกันอย่างเดียวเลย มาฮะนี่ฮะนี่ คาสุ เนี่ยท่านประธานไปแล้วแล้วตามด้วยจารุตแล้วตามด้วย
เขาสู่
264คาสุฮะแล้วก็ตามไปอีกกลุ่มหนึ่งฮะโอ้โหเอาละนี่ฮะมาแล้ว
หมายเลข 2 ปาชวินครับปาชวิน
มาเอาหน่อยเอาหน่อยเบอร์สี่เบอร์สี่เอาหน่อย
64เอาหน่อยปา
อาทิชาเอามาเอาเศรษฐพงศ์เอาหน่อยเอาหน่อย64เอาหน่อย
ชวินเศรษฐพงศ์ อ้าว
เร็ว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 นั่นแหละเอาเปิดเปิดเปิดไอ้ หมายเลข2อ่ะเปิดให้ฮะหมายเลข2
ปาชวินครับหมายเลข 2
ปาชวินเปิดให้ฮะโอ้โหหมายเลข4ครับอาทิชาทุนไปออฟแก๊งเดียวกันเลย
จูนไปออฟครับผม
ไปรุ่นน้องพี่ออฟฮะพวกนี้
โอเคครับผม
อ้าวประธานอะไรครับเนี่ยกลายเป็นโกโก้ครันครับ
อ้าว แล้วเข้าเส้นไปแล้วหรือเปล่าครับหรือยัง
เข้าสู่รอบสุดท้ายอ่ะ
โอ้โห
ท่านประธานอะไรกันเนี่ย โอ้โถเอ้ย พี่ออฟครับจบไปครับ รับชมของรุ้ครับ ต่อไปครับต่อไปใครฮะ ฟาอิดเอาหน่อยฟาอิด
แล้วนี่ครับมาครับหมายเลข13ครับใครครับ
ใช่เหรอไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่คำสอง
อ๋อเขายังหาไม่เจอคนที่สองก็ต้องเป็น 9
เราเป็น 9
สีเขียวพี่สีเขียวพี่สีเขียว นะพอสีเขียวแล้วก็จะเป็น สีขาว
เขาไล่เรียงกันมานั่นนี่มาแล้วครับพี่ก้าวครับผม
นี่มาแล้ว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 สีเขียวสีเขียวเหนียวซับจากไวท์เลสซิ่งทีมพี่ก้าวครับตีภพสิริกุลครับ
เข้ามาพร้อมกับมนูศักดิ์มีสุขครับ
นี่ที่3ก่อนดิ
ที่3ก็เปปเปอร์ครับ
นั่นแหละครับ
เป็นสุราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลครับ
และผมจะบอกว่าอาร์มยาวหายไปจากจออีกแล้ว <laughs> คืออาร์มยาวรถมีปัญหา
แต่ยังอยู่ไหมครับหรือไม่อยู่แล้ว
ไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะครับถ้าอยู่เราคงเห็นบ้างฮะ กีแตกเลยครับเมื่อกี้
เนี่ยมาแล้วครับผม
จารุต
จะรู้จรวิเศษครับ
ผมเรียกตามชื่อเพื่อนเขานะครับอย่าว่าผมนะ ต่อไปครับคันนี้ครับใคร
เป็น64ครับเศรษฐพงศ์สว่างวงครับ
ตามนี้ฮะตามนี้ฮะ ก็สนุกดีโหดูดิฮะเร็วจนป้าย The Winner จับไม่ทันเลย
เร็วเกิน นี่ครับ The Winner หมายเลข46ครับหัตถไทยชัยวัน best time 0109ครับ
ไม่วิ่งเร็วด้วยฮะฮะบัวเลยจับช้าเลยไม่ทันเลยไปไงล่ะ
เขาจะเข้าผิดแล้ว
เขาจะเข้าพิษแล้วไปไงล่ะ โอเคครับเลรีซอครับเขาภาษาพิมพ์ฮะ
ครับ อันดับที่1ครับหมายเลข46ครับหัตถไทยชัยวันอันดับ2หมายเลข9ตีภพสิริปุลอันดับ3หมายเลข11ศิราเมธทั้งสุธีรนนท์กุลอันดับที่4หมายเลข48จารุจรวิเศษอันดับที่5หมายเลข64เศรษฐพงศ์สว่างวงครับ
เขาชื่อจารุต แหมเราก็จารุตตาม
ตามเพื่อนนะ